สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่าแอป Instagram นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเปิดบัญชีหรือว่าสมัครบัญชี ใหม่ให้กับบัญชี IG ของเราโดยการใช้บัญชี Facebook เป็นตัวเปิดบัญชีให้เรานะคะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆจะต้องเข้าไปล็อกอินบัญชีที่เราต้องการจะเปิดนะคะ ของ Facebook ก่อนนะคะ ให้เป็นบัญชีที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อหรือว่าที่จะใช้เปิดบัญชีใหม่ให้กับตัว IG ของเรานะคะ เมื่อล็อกอินแล้วก็เปิดตัว Facebook บัญชีนั้นเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆมาที่แอป IG นะคะ อย่างแรกเลยก็ให้เพื่อนๆมาสมัครใช้งานเพื่อเปิดบัญชีใหม่ตรงนี้นะคะ ระบบเขาก็จะถามเราใช่ไหมคะว่า เราต้องการดำเนินการในชื่อ อันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อหรือว่าเปิดบัญชีด้วย บัญชี Facebook ของเรา แล้วก็อย่างที่สองก็คือสมัครใช้งานด้วยอีเมล หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ปกติแล้วเราจะใช้ตัวอีเมล หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ แต่ณตอนนี้เราต้องการที่จะเปิดด้วย บัญชี Facebook ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ เลือกเข้าไปเลยค่ะ ระบบก็จะแจ้งเงื่อนไขต่างๆค่ะ ให้เพื่อนๆมาอ่านเงื่อนไขให้ครบก่อนนะคะ ถ้าโอเคแล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ใช่เปิดใช้งานนะคะณตรงนี้จะเป็นชื่อที่เขาสุ่มมาให้เรานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถมาเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ตรงนี้ได้ เราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะคะ ถ้าชื่อที่เราใช้ได้ไม่มีใครใช้มาก่อน เขาก็จะมีเครื่องหมายถูกให้ตรงนี้ ถ้าเราโอเคแล้วก็มาเลือกที่ถัดไปนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะใส่รูปเพิ่มรูปโปรไฟล์ก็ได้นะคะ ตรงนี้เพิ่มรูปภาพ แต่เดี๋ยวปุ้ยขอข้ามไปก่อนนะคะ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือว่าถ้าหากว่าต้องการให้เครื่องเราจำรหัสใช่ไหมคะ โดยเพียงแค่แตะตรงรูปโปรไฟล์เราอะค่ะ เราก็จะสามารถล็อกอินได้เลยก็คือ ระบบจะทำการจำรหัสให้เราค่ะ ถ้าตกลงก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ ตกลงอะค่ะ เพื่อนๆสามารถกดข้ามไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ เท่านี้ค่ะเราก็จะสามารถที่จะสร้างบัญชีด้วย Facebook ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองมาคลิกที่รูปโปรไฟล์ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ที่เราไม่ได้ใส่รูปเขาก็จะดึงรูปมาจาก Facebook ให้เราโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ ในส่วนนี้หากเพื่อนๆต้องการมาแก้ไขโปรไฟล์ก็สามารถตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถมาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขอแบกออกไปก่อนนะคะ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการเปิดบัญชี IG ใหม่ โดยการใช้บัญชี Facebook เป็นตัวเชื่อมต่อในการเปิดบัญชีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ ต้องการใช้บัญชี Facebook เปิดบัญชี IG ใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ